นะครับวัน เลี้ยงผีขุนห้วยเล่าหลวงเขา เริ่มต้นจากตรงนี้แหละครับ เขาก็ได้หลอนนักเรียนจากโรงเรียนชุมชนบ้านโป่ง ชุมชนบ้านประแดดเนาะรวมกันเนาะประแดดก็มีไหมก็ อันนี้ปอดอประแดดอันนี้เวทยาสมิทนี่บ้านโป่งชุมชนบ้านโป่ง จ้ะ สองโรงเรียนมาร่วมกันแห่พระอุปคุต เพื่อจะ เพื่อจะแห่ไป ที่สำนักงานป่าชุมชนข้างนอกนะครับ อ่านะฮะ ปีไปกำลังทำพิธีนะหัน อ่าอยู่ใน มาเจิญพระอุปคุตนะจาก อย่างกันห้องว่าฝ่าย ฝ่ายชะลอน้ำท่านนี้นะครับ อ่า ระวังไหม้ด้วยนะลูกนะ ไหม้แหลมเยอะแยะเลย อ่านะฮะ ตุปีแอร์เปิ่นกำลัง ท่องสวดเปิ่น <laughs> ท่องสวดเปิ่นเอ้ยซูมขึ้นพอหน่อยเนาะ ใกล้ๆหน่อยนะอ่า นี่ครับ กำลังท่องสวด เอาปากกับตืนมาตัวมาท่องสวดนั่นนะครับ พระพระอยู่ไหนนี่เนาะที่หามนี่เนาะ นาย <laughs> ดีครับ ถ่ายคลิปวิดีโอเลยนะ ขออนุญาตเอาไปลงสื่อออนไลน์ นะ เสียงดังได้ตุปีลืมกำเหมือนกันเหมือนกันนะ <laughs> กลัว เด็กๆกลัว ครับ แล้วก็ปรับหนึ่งเท่าธรรมดา ยังไม่ได้อัญเชิญจากตรงที่อยู่มาเตือนนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ดีเนาะวันวันนี้ก็มาถึงละวันสำคัญ เริ่มต้นใหม่ดีๆเหมาะๆครับ นะฮะคุณครูและเด็กๆก็อยู่กันแถวนี้รอนะครับ นี่กำลังจะเริ่มแห่นะ เดี๋ยวจะลาแล้วครับผมผมพูดเสร็จละ เดี๋ยวจะได้ยกพระอุปคุตใส่ แห่มา ผมพากพ่องให้ชมบรรยากาศพ่อง เนี่ยห้างแตนครับ โอ้ นะ รอนวันรอนมาป่าครั้งแรกวันนี้จะลาบหรือว่าจะย่ามกว่าวันนี้เน้อเนาะ
ซ้ำเออแต่เรื่อง แต่ขาสั้น
เจ็บ ขาสั่นซ้ำคนจี้สั่นก็ว่าแมงสั่น
เป็นคนเป็นแตน
<laughs> แต่ตอนจี้เขาก็สั่น คนโดนจี้ก็สั่นเนาะ <laughs> เจ็บกันละ
อันนี้เจ็บอยู่ถ้าเป็นตอนนั้นวันนะก็ให้ที่บ้านแล้วก็
โอ้ เห็นดูละอ่อนกะมาครั้งแรกมาปะปะจี้ให้เรา
อืม
อย่างเฮาแต่มันลึกหลวงกันแล้วอ่ะมันมีเป็นอย่างอ่ะ
เอาเงี้ยระวังระวังแตนนะ
ลงกลางๆไปเลยครับ <laughs> อย่างนี้กำซ้ายไหวขวา <laughs>
แตนแตนแตน
อ่าแล้วครับนี่แหละครับ มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวพระอุปคุตอยู่ในนี้เนาะอ่าก็คือก้อนหิน สัญลักษณ์คือก้อนหินนะครับ พี่สวัสดีครับ โอ้ค้อนกล้องวันนี้ด้วย <laughs> เอาเอาค้อนกล้องไปตีกองไอ้อะ <laughs> น่าจะเอาค้อนกล่องไปตีกล้องนะ
ระวังนะ
<coughs> เอาคือพอฝ่ายแมวหน่อยนะฮะตอนนี้เนาะ ที่มันมาแปลงกันวันนั้น <laughs> อ่าก็ได้น้ำได้น้ำอยู่ห้องนะครับนี่ อ่าต่อต่อเอาน้ำจากข้างบนลงไปเนาะแต่ก่อนแล้วครับ เออดีแล้วปะต่อนี่เนาะ ถ้ามันได้ใจประโยชน์ได้สักวันจะเอาไปใจทั้งหลุมเนี่ย เออนี่ครับฝ่ายชะลอน้ำ ฝ่ายชะลอน้ำนี่ทำขึ้นมากับประมาณสัก แปดสิบเซนนะครับ ครับมีการจี้บุกไฟตัวนะแห่พระอุปคุต พระอุปคุตมันก็คือก้อนหิน ประมาณสี่ก้อนใหญ่ก้อนน้อยสองสามก้อนนะครับ เอาแล้วครับก็แห่กันไปที่สำนักงานประชุมชนข้างนอกนะครับ อ่าไปแล้วครับ <laughs> ได้บรรยากาศโดยรวมด้วยครับ <coughs> ครับ <coughs> ขอลัดหน่อยครับ <coughs> ให้ได้บรรยากาศใกล้ๆหน่อย หันชิด หันกันตั้งงอนน่ะ ใครตั้งหลังก็หันกันงอนนะ ฮะ เรียมตั้งตาเนาะ นั่นก็ตาหนัวพอกับกล้องกูน่ะเนี่ย